เด็กสาวอายุเพียง 8 ปี
眼前年仅8 岁的小女孩是世上最年轻的陆地神仙，
เป็นเซียนบนดินที่อายุน้อยที่สุดในโลก อายุยังน้อย
小小年纪就习得一身独断万古的通天剑术，
กลับฝึกฝนวิชาดาบเชื่อมฟ้าที่ไม่เหมือนใครได้
就连四个超级宗派的太上老祖都是女孩的门下弟子。
แม้แต่ผู้สูงสุดของสำนักระดับยอดทั้งสี่ ต่างก็เป็นศิษย์ของเด็กสาว แต่ในสายตาของครอบครัวเธอ
可她在家人眼中却是个什么都不会的小女孩。
กลับเป็นเด็กสาวที่ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
这天，旁系弟子上门抢夺家族祖传的草字剑谱，
วันนั้นศิษย์สายรอง ได้เข้ามาชิงคัมภีร์ดาบตัวอักษรย่าที่สืบทอดในครอบครัว เพียงแค่เข้าใจคัมภีร์ดาบ 3 ส่วนก็สามารถเป็นยอดดาบได้
只要能参悟剑谱3 分，就能成为大剑师；参悟7 分便可成为剑道宗师。
หากเข้าใจ 7 ส่วนก็จะกลายเป็นปรมาจารย์กระบี่ แต่คัมภีร์ดาบที่ซับซ้อนและเข้าใจยาก
可晦涩难懂的剑谱，嫡系的大哥二哥却迟迟无法参透。
พี่ชายคนโตและคนรองของสายตรงกลับไม่สามารถเข้าใจได้เลย
没成想，小女孩只是一眼便能指出剑谱存在的漏洞。
ไม่คาดคิดว่าเด็กสาวจะมองเพียงแค่ครั้งเดียว ก็สามารถชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องในคัมภีร์ได้
阿爹，
อาเตอร์
这草字剑谱里面
ในคัมภีร์ดาบตัวอักษรย่านี้
一共
มีทั้งหมด
981个漏洞，
981 ข้อบกพร่อง
看这
ดูที่นี่ และที่นี่ด้วย
还有这里，这里全都是漏洞。
ข้อบกพร่องใช่แล้ว
对啊，
ก็เพราะในนี้
就是因为这里面有很多漏洞，二哥才一直学不会。
มีข้อบกพร่องมากมาย พี่ชายคนที่สองยังเรียนไม่รู้เรื่องเลย ฮ่าฮ่า เธอคิดว่าเธอเป็นเซียนกระบี่ชาติที่แล้วหรือ แค่ดูตาก็เห็นแล้ว ช่องโหว่ในคัมภีร์ดาบเธอมองไม่ออกหรือ
难道你看不出来吗？
พูดไร้สาระ คัมภีร์ดาบตัวอักษรย่ามีแค่ เธอพวกสายตรงดูได้ แล้วพวกเราสายข้างเคียงจะดูจากไหนล่ะ
啊，
อาฉันลืมไป
阿爹，
พ่อไม่ให้พวกเธอดู เธอ
我那好
ลูกพี่ลูกน้องที่น่ารักของฉัน
哎，
เธออย่ามาทำตัวเด่นที่นี่เลย
你少在这里哗众取宠，
เธอไม่รู้หรือ
你难道不知道胡乱吹嘘会显得自己很蠢吗？
พูดโอ้อวดมั่วๆ จะทำให้ดูโง่หรือ กล้าหาญจริงๆ เธอกล้าตีเราหรือ ถ้าไม่พอใจก็เรียกพ่อเธอเชียงหมู่มาเถอะ เธอ ใครเรียกฉันหรือ พ่อเขาตีเรา เจียงเทียนยี่ เธอกล้าหาญจริงๆ เป็นพวกเธอสายข้างเคียง ต่อหน้าฉัน พูดจาไม่ดีต่อหวันหวัน เหมือนฉันไม่มีอยู่จริงหรือ เจียงเทียนยี่อย่าหลงระเริง หัวหน้าตระกูลได้ตกลงกับเราแล้ว ถ้าในอีก7 วัน การแข่งขันชิงดาบ พวกเธอสายตรงกลุ่มนี้ ผลงานยังไม่เป็นที่น่าพอใจ โควต้าเข้าศึกษาสำนักกระบี่เทพ พวกเธอจะไม่ได้แม้แต่คนเดียว ถึงตอนนั้น แม้แต่สิ่งที่พวกคุณถือเป็นเส้นเลือดหลัก คัมภีร์ดาบตัวอักษรย่า ก็จะตกอยู่ในมือของเรา ถูกต้อง พวกคุณมีสายเลือดหลัก1คน และยังมีลูกสาวอีก1คน ยังเด็กและไม่รู้เรื่อง พวกคุณไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป หัวหน้าตระกูลผิดหวังกับพวกคุณมาก ผิดหวังมาก นั่นไม่ใช่เรื่องของพวกคุณ มาชี้นิ้วสั่งสอนที่นี่ ก่อนที่ฉันจะโกรธ ไปให้พ้น รีบไป ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกคุณ ดี ดีมาก เจียงเทียนยี่ฉันบอกคุณ ตระกูลเจียงของเรามีศัตรู พลังของสังเจี้ยนซาน แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ถึงตอนนั้นฉันจะดูว่าพวกคุณสายเลือดหลักกลุ่มนี้จะทำอย่างไร จะชนะสังเจี้ยนซานได้อย่างไร ฮึม เราไปกันเถอะ หากแพ้การแข่งขันใหญ่ โควต้าเข้าศึกษาที่สำนักกระบี่เทพ สายเลือดหลักอาจจะไม่ได้แม้แต่คนเดียว อาปา คัมภีร์ดาบตัวอักษรย่าใหม่นี้ วันวันแก้ไขเรียบร้อยแล้ว วันวัน ให้ฉันดูหน่อย นี่คัมภีร์ดาบตัวอักษรย่าเดิม ยากที่จะเข้าใจ คนทั่วไปยากที่จะฝึกฝน ผ่านการแก้ไขของวันวันกลับกลายเป็นเข้าใจง่ายอย่างน่าแปลกใจ ทุกเพศทุกวัย ดูเหมือนแม้แต่เด็ก3 ขวบ ก็สามารถฝึกฝนได้แล้ว ให้ฉันดูหน่อย มันเป็นเรื่องจริง ก่อนหน้านี้พวกนี้ ตัวอักษรแต่ละตัวในคัมภีร์ดาบฉันรู้จักทั้งหมด แต่ถ้านำพวกมันมารวมกันแล้วนะ ก็เหมือนกับหนังสือสวรรค์ ไม่สามารถเข้าใจได้เลย แต่ตอนนี้ฉันสามารถท่องได้อย่างคล่องแคล่ว สามารถเชื่อมโยงได้ พี่ชาย ฉันเข้าใจแล้ว อะไร คัมภีร์ดาบที่หวันวันปรับปรุงแล้ว ไม่เพียงแต่ลดลงอย่างมาก เกณฑ์การฝึกฝน และยังลึกลับมากขึ้น7วัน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 2นี่เป็นสิ่งที่เธอทำจริงๆ พ่อ นี่มีอะไรน่าตกใจ ทั้งหมดเป็นเรื่องที่หวันวันทำได้ง่าย และพวกคุณก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วย ดีมาก เป็นลูกสาวที่ดีของฉันจริงๆ เจียงเซวิน เจียงหนานซี พวกคุณฟังให้ดี ฉันไม่สนใจว่าพวกคุณจะใช้วิธีไหน ต้องชนะการแข่งขันใหญ่ ได้รับโควต้าเข้าศึกษาที่สำนักกระบี่เทพส่งวันวันเข้าไปในสำนักกระบี่เทพ ทำไมต้องเข้าไปในสำนักกระบี่เทพให้ได้ สำนักกระบี่เทพคือของเซียนกระบี่หลี่ชุนเฟิง สำนักระดับยอดที่สร้างขึ้น เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้านกระบี่ของมนุษย์อันดับหนึ่ง แม้แต่ศิษย์นอกของพวกเขา ในโลกภายนอกก็ยังมีสถานะที่สูงมาก ด้วยพรสวรรค์แบบนี้ของวันวัน หากสามารถเข้าศึกษาที่สำนักกระบี่เทพได้ มีโอกาสสูงมาก จะถูกอาจารย์ใหญ่ของสำนักกระบี่เทพมองเห็น และรับเป็นศิษย์สืบทอดโดยตรง ที่รัก ศิษย์สืบทอดโดยตรงสำนักกระบี่เทพ ทำไมรู้สึกคุ้นหูจัง นั่นดูเหมือนจะเป็นหลี่ชุนเฟิง สำนักที่เขาอยู่ สำนักกระบี่เทพมีทรัพยากรที่ดีที่สุด วิชาดาบที่ดีที่สุด อาจารย์ที่ดีที่สุด ดังนั้น พวกคุณแม้จะต้องเสี่ยงชีวิต ต้องรับรองให้วันวันเข้าศึกษาที่สำนักกระบี่เทพ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด พรสวรรค์ของวันวัน พวกคุณเข้าใจไหม เข้าใจแล้วพ่อ เราจะทำทุกอย่าง เพื่อให้วันวันได้โควต้าเข้าศึกษาที่สำนักกระบี่เทพ หัวหน้าตระกูลซางเจี้ยนซานส่งคนมา ขึ้นมาบนเวที นี่คือการดูถูกเราโดยเจตนาเฮ้ยไม่เห็นจะมีเหตุผลเลย น้องน่ารักของตระกูลเจียง ใครจะมาที่นี่ก่อน ฉันมา สำนักซ่อนดาบแห่งหนึ่งทำไมถึงเก่งขนาดนี้ เจียงเทศวีตระกูลเจียงของพวกคุณ จะไม่สามารถเอาชนะพวกเราได้ใช่ไหม คงจะสู้ไม่ได้หรอก เธอ ให้ฉันจัดการเอง เธอเป็นเด็กน่ารักคนหนึ่ง ยังไม่มีสิทธิ์ขึ้นเวที เธอ
二哥，
เด็กน่ารักหมายความว่าอะไร เด็กน่ารักก็คือ การบรรยายถึงความสามารถของคนหนึ่ง หมายถึงอ่อนแอมาก
嗯。
งั้นเขาก็เป็นเด็กน่ารักเหมือนกัน ทำไมเขาถึงขึ้นเวทีได้ พี่ชายคนที่สองเธอไม่สามารถ เด็กสาวจอมเจ้าเล่ห์ เธอกล้าพูดว่าฉันเป็นเด็กน่ารัก ไม่ใช่ฉันพูด เป็นพี่ชายคนที่สองพูด เธอ การหลิง การหลิง เธอกับกลุ่มเด็กน่ารักนี้ พูดอะไรไร้สาระ การพูดคุยไม่มีประโยชน์ ความแข็งแกร่งในสนามจริงของความแข็งแกร่ง ฮึ่มเด็กน่ารักสายเลือดแท้ วันนี้จะให้พวกคุณได้เห็น ใครเป็นคนที่ยืนหยัดของตระกูลเจียง ใครที่เหมาะสมที่สุด ที่มีสิทธิ์เข้าศึกษาที่สำนักกระบี่เทพ หัวหน้าตระกูลเฉียนหลิงขึ้นเวทีแล้ว จะต้องสามารถกวาดล้างสำนักซ่อนดาบได้ จาง นี่คืออัจฉริยะอันดับหนึ่งของตระกูลเจียง เจียงเฉียนหลิง แล้วมันจะเป็นยังไง ก็แค่พวกคุณแบบนี้ ยังกล้ามาแย่งโควต้ากับเรา ของสำนักกระบี่เทพ จะเป็นไปได้ยังไง เจียงไทสวี นี่คือสิ่งที่พวกคุณเรียกว่า ยอดฝีมืออันดับหนึ่ง ยอดฝีมืออันดับสอง นี่ก็ไม่ได้เหมือนกัน คุณหัวเราะอะไร เจียงเทียนยี่ดูแลลูกสาวของคุณให้ดี คุณควรดูแลตัวเองก่อน คุณ เกิดอะไรขึ้น ดี ดี555หัวหน้าตระกูล เฉียนหลิงเมื่อกี้ต้องปล่อยน้ำแล้ว จะเป็นไปได้ยังไง พลังของสังเจี้ยนซานแข็งแกร่งกว่าปีที่แล้ว พี่ชาย ลูกชายของฉันแพ้ นี่มันเป็นไปไม่ได้เลย เจียงไทสวี นี่คือสิ่งที่พวกคุณ ยอดฝีมืออันดับหนึ่งของตระกูลเจียงใช่ไหม ถูกเราที่เป็นศิษย์ชั้นต่ำ โอ้ ถูกตีจนไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว เขาอ่อนแอขนาดนั้น คุณยังสู้เขาไม่ได้ เป็นเพราะคุณเป็นสายรองหรือเปล่า
你是螃蟹吗？
คุณ ถ้าพวกคุณเก่งก็ขึ้นมาเลย ขึ้นมาก็ขึ้นมา พี่ชายคนที่สามเขา พี่ชายคนที่สองตีเขา น่ารักจัง เฉียนหลิงยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงคุณเลย 0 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 ดาบมา อะไร เขาจะใช้ดาบได้เมื่อไหร่ ดีๆ พลังดาบปล่อยออกมา น้องชายคนที่สองสุดยอดจริงๆ คนถัดไป นี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาเข้าใจแล้ว คัมภีร์ดาบตัวอักษรย่าชั้นที่5ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ นี่ต้องขอบคุณที่ฉันได้ซ่อมแซมมัน ช่องโหว่ของคัมภีร์ดาบตัวอักษรย่า มือเดียวสามารถต่อสู้กับคุณได้10 คน การแสดงออกของสายตรง กลับเกินความคาดหมายของฉันไปเลย เฉียนหวันหลง คุณส่งศิษย์รับใช้คนหนึ่งขึ้นมา คงจะดูถูกตระกูลเจียงเรามากเกินไปแล้ว เอาชนะศิษย์รับใช้คนหนึ่ง มันน่าภาคภูมิใจมากไหม เฉียนฉางซิง ถึงตาคุณแล้ว หัวหน้าผู้ใหญ่ นี่คือการล็อกเป้าหมายของสำนักกระบี่เทพที่ภูเขาสังเจียน หนึ่งในโควต้าเลือกคน เฉียนฉางซิง มีข่าวลือว่าเขาฝึกดาบตั้งแต่อายุ3 ปี อายุ9 ปีก็สามารถเป็นอาจารย์ดาบระดับหนึ่งได้ เป็นอัจฉริยะระดับสูงสุดของภูเขาสังเจียน เซวินเอ๋อระวังนะ
二哥，
พี่คุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาพลังแข็งแกร่งต่างกันมากเกินไป
实力差的太多了，
ลงมา
就交给我吧。
ให้เขาเป็นหน้าที่ของฉันเถอะ ฉันสู้เขาไม่ได้ น่าขำ ได้ยินมาว่าคุณเก่งมาก วันนี้ฉันจะให้คุณรู้ ใครคือเจียงเจ้า อันดับกระบี่ของรุ่นเยาว์ ฮึม น่ารักจัง คุณ เซวินเอ๋อ พี่ชายคนที่สอง พี่ชายคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ไม่ ฉันไม่เป็นอะไร
我就说
ฉันบอกแล้วว่าคุณสู้เขาไม่ได้
不听婉婉
ไม่ฟังคำหวั่นๆ
吃亏在眼前。
จะต้องเจ็บตัวในไม่ช้า คนนี้มีพลังที่แข็งแกร่งมาก แม้แต่ฉันที่เปลี่ยนแปลงแล้ว ก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ฮ่าฮ่าฮ่าใครคือคนที่เก่งที่สุดในวิชาดาบของตระกูลเจียง ฉันเห็นว่าคุณคือคนที่น่ารักที่สุดในตระกูลเจียง ตระกูลเจียงของคุณยังมีคนอยู่ไหม คนถัดไป คนใช้ในซางเจี้ยนซาน ก็สามารถเอาชนะคนที่เก่งที่สุดในตระกูลของฉันได้ ยิ่งไปกว่านั้น เป็นรองเจ้าชายคนที่สองของซางเจี้ยนซาน ใช่แล้ว เมื่อก่อนก็แค่โดนตีเองใช่ไหม ฮึ เจียงไทสวี ถ้าคุณไม่มีใครขึ้นเวที การแข่งขันใหญ่ในปีนี้ ก็จะต้องตัดสินว่าคุณแพ้ ตามข้อตกลงเดิมพัน โควต้าเข้าศึกษาในสำนักกระบี่เทพ ก็จะเป็นของเราที่ซางเจี้ยนซานทั้งหมด คุณ ฮ่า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 ทำไม ตระกูลเจียงไม่มีใครเลยหรือ ใครพูดว่าไม่มีคน ฉันนึกว่าเป็นใคร ดูเหมือนว่าตระกูลเจียงของคุณ จะไม่มีใครจริงๆ ถ้าไม่อย่างนั้น จะเรียกคนหนึ่งออกมาได้อย่างไร คนที่น่ารักออกมาได้อย่างไร พี่ชายคุณไปไม่ได้ คุณก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ให้เขาไปเถอะ อาเต๋อวันวัน คนอื่นอาจจะอ่อนแอ แต่สายเลือดของเราห้ามอ่อนแอ พี่ชายของคุณแม้จะไม่มีขา แต่การฝึกฝนในปีเหล่านี้ ก็ไม่เคยหยุดลงเลย พ่อพูดถูก ขาของพี่ชายสามารถหักได้ 0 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 แต่ไม่สามารถขาดความดื้อดึงได้ วันวัน ฉันไปแล้วจะกลับมา ถ้าเธอสู้ไม่ได้ต้องยอมแพ้ ห้ามดื้อดึงเด็ดขาด ดี เจียงหนานซีอาเจียงหนานซี เธอกล้าขึ้นมาจริงๆ หรือว่าเธอลืมขาของเธอไปแล้ว ว่ามันหักได้ยังไงอ่าฮ่าฮ่าฮ่า ไม่กล้าสู้ ก็ลงไปเองเถอะ นี่แหละความดื้อดึงที่ดี ตอนนี้เธอยังนั่งรถเข็นได้ รอให้ฉันตีเธอ ให้เส้นเอ็นทั่วร่างขาดหมด ให้เธอไม่สามารถลุกจากเตียงได้ตลอดชีวิต มาดูความดื้อดึงของเธออีกครั้ง ว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหน อะ ซีเอ๋อพี่ชาย ฮึ เธอนี่น่ารักจริงๆ เมื่อเธอพิการแล้ว ก็อยู่ที่นี่ให้ดีเถอะ ห้ามขึ้นมาทำให้ตัวเองดูเก่ง ฉันไม่สามารถยอมแพ้ ฉันต้องทำให้หวันหวันได้รับมันให้ได้ โควต้าเข้าศึกษาของสำนักกระบี่เทพ ฮ่าฮ่าฮ่าเรียกดังๆหน่อย ข้าชอบดูเจ้า รูปลักษณ์น่ารักของเด็กน้อยคนนี้ พี่ชาย พ่อทำอะไรอยู่ พ่อพี่ชายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ไปก็แค่โดนตีเปล่าๆ ทำไปก็แค่โดนตีเอง พี่ชายของเจ้ายังไม่ยอมแพ้ ตราบใดที่เขายังไม่ยอมแพ้ ไม่มีใครสามารถขัดขวางได้ รวมถึงข้าด้วย ใช่ พี่ชายยังไม่ยอมแพ้เลย ทำไมพี่ถึงรวมถึงเจ้าด้วย น้องชายคนที่สองของเจ้าพูดถูก การเป็นคนไม่ใช่แค่มีความดื้อดึง แต่ต้องมีจิตใจที่มั่นคงด้วย ชายชาตรีหากตายก็ต้องตาย จะกลัวอะไร ไอ้โง่ ไอ้โง่ดื้อรั้น ฮ่าฮ่าฮ่านี่แหละความดื้อดึงที่ดี ไอ้แก่ วันนี้ข้าจะทำให้กระดูกลูกชายเจ้าหัก หักทั้งหมด ดูสิ น้ำเสียงของพวกเจ้ายังแข็งอยู่ไหมอะ ลูกชาย พี่ชาย พี่ชาย วันนี้ข้าจะดู กระดูกของเจ้าจริงๆแข็งแค่ไหน พี่ชายยอมแพ้เถอะ ยังไม่ได้กินข้าวเหรอ น่ารักจัง พี่ชาย ถือว่าฉันขอเถอะนะ ยอมแพ้เถอะ ฮ่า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  ถ้าหัวหน้าทำแบบนี้ต่อไป เขาจะถูกตีตายแน่ๆ มีแต่ความดื้อดึง ไม่มีความสามารถก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าเขาตายก็สมควรแล้ว พี่ชาย ลูกชาย เจียงหนานซี ดูเหมือนกระดูกของคุณจะแข็งจริงๆ แต่วันนี้ฉันเล่นพอแล้ว ตอนนี้จะส่งคุณขึ้นสวรรค์ พี่ชาย พี่ชายดูสิ นี่คือสิ่งที่ฉันทำด้วยมือของฉัน เป็นงานแกะสลักไม้ที่ทำเพื่อคุณ เป็นไงสวยไหม สวยจริงๆ เราให้ขาของพี่ชายหายดี เราจะไปขี่ม้าด้วยกัน ดีเลย โอ้ย พี่ชาย ฉันจะหาวิธีให้ได้ รักษาขาของคุณให้หาย ขาของพี่ชายจะรักษาหรือไม่ก็ไม่สำคัญ ฉันแค่ต้องการหวันๆให้ปลอดภัย แบบนั้นไม่ได้หรอก ฉันต้องไปเอาหมอเทพที่เก่งที่สุด มาจับตัวมา เพื่อรักษาพี่ชาย ดีเลย งั้นพี่ชายก็รอได้เลย พี่ชายขยับสูงขึ้นอีกหน่อยได้ไหม ดี โอ้ย แมวขี้หิว พี่ชายดีจริงๆ ขอโทษนะ ฉันไม่อยากจากวันๆสำนักกระบี่เทพนี้ เราไม่เข้าไปแล้ว ฉันยอมแพ้ ตอนนี้ยอมแพ้ ช้าไปแล้ว ลูกชายของจื้อ พี่ชาย คุณ หา ตาย
点击下方观看全集。